สำบายดีพี่น้องก่อน
ซื้อมาน่ะ
สิเมื่อแล้วบ่
ไปบักเชิงบ่
ฮะว่าดังๆ ไผมาเอา พอมาเอาเลยสิเมื่อแล้วบ่
เอาเฮ้ย
บ๊ายบายดู
บ่
บ๊ายบายเมื่อกันเด้อพี่น้องว่าสิ บ่ได้จังมาใหม่เด้อ ไปเมื่อ
ไม่ใช่จะไป
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เมื่อเล่นกับไผ อย่าเฮ็ดมันเสียเด้อกิบนะ เห็นเมื่อเลย เมื่อบ้านน้องมิก พี่น้องกำลังเริ่ม
กำลังสิอันนี้ดีกว่า
หั่นผักกำลังจะต้มเส้นพี่น้องถ้าน้ำเดือดจังเอาเส้นลง น้ำซุปของเราพี่น้องกระดูกต้มกระดูกหมูแหละ มันคือน้ำซุปพี่น้อง กับเท่ากับเจียวบักพริก กระเทียมพี่น้องเจียวกระเทียมกับบักพริก เครื่องเคียง
ลวก แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วเนี่ยเนาะลวกเอาขึ้น แต่แล้วมันแล้วของเราเนี่ย
ถ้วยเพิ่นกันใหญ่กับบ่มีเด้พี่น้องเด้มีถ้วยหนึง
อาจารย์บ่กินบ่หมดเนี่ยติมีหั่นแหละ
ไอ้ใจเธอกินข้าวก็อีหยังซะ
เฮ็ดให้ป้ายงกิน
โอ้ย
เฮ้อ
ค่อยบ่ได้กินได้
บ่ได้กินหยังนี่เด้อันนี้ได้
ค่อยบ่จัก
เอา
บ่อยากเจ้าได้กินเทใส่ถ้วยเดียวกันโลดพระเจ้าเทนะ
คันนั้น
ให้ที่ตักเอาไหมให้ที่ข้างขึ้นไหม
ค่อยบ่ได้มักกินให้ได้
ใส่ให้เลยเนาะ
เทสิกัน
ข้าวเปียกข้าวปุ้นแล้วเสือเขาได้ใส่
เจ้าบ่กินบ่ ข้าวปุ้นอย่ามีอยู่ข้าวปุ้นซื่อๆน่ะ
สิกินหมดบ่กันเนี่ยนะ
ข้าวเปียกนะ ค่อยบ่ได้กิน
ของเราเลย
ค่อยไปสู้อัน กิน
เอามักน้ำมาบีบใส่ในนึงข้างคือได้หมอนะ
พออย่ามันเผ็ด นี่น้ำจุบมันนี่
เอาสิใส่ไหม
เห็นเขากินกะโอ้ย เอามานะ
ซื้อกระดูกหมูจักบาท
เขาให้ นี่จะบางเรื่องมันแยกกิน
10,000
กระดูกที่ซื้อ 10,000 กีบพี่น้อง
มันข้าวปุ้นคันข้าวเปียกเลยเช่า
กระดูกเลยคือได้จีนกับบัวลาย
มันบ่แม่นมักได้คือกันกับแม่
เป็นพี่งัวนั่นเป็นร้อย
ก็แล้วว่าจีน
กินเองมัน
เปิด เฮ็ดไปแล้ววันนี้
เราเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็ เฮ็ดเป็นอยู่หักเราอยากเฮ็ดให้เราเฮ็ดจ้ะ
มา บักยมก็กินน้อยนึง
ยาจ้ะ บ่เป็นแนว
มันบ่ใส่เลยมันใส่ก๋วยเตี๋ยว
ก็ไปสู้กิน
มันต้องใจบักนาวคือว่าบ่
แบบบีบบักนาวขึ้นมา
บ่มักก็ได้
ใส่บักนาวจักหน่อยบ่
เดี๋ยวเบิ่งเด้อของเราเฮ็ด
มันก็พุ่งก็เต็มตัวก็แล้วอยู่แล้ว บุญบัว
ข้าวปุ้นได้เขาซื้อมาอยู่ปะโยม
น้อยนึง
ปะโยม
นะ
เขาซื้อข้าวปุ้นมาอยู่
เอาบ่มีน้ำได้กระปุ่นกะเอากระหุงมาต้มเอาข้าวอันต้ม
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องว่าสุขสุขคนเด้อที่เขามาหับชม ปรุง อันนี้พี่น้องข้าวเปียกข้าวเปียกของแม่เห็ดดอก บ่พอยังเพิ่นว่า เพิ่นน่ะกินบ่แล้วเขาดอกพี่น้องเลย บ่เบิ่งไข่มดแดง
เอาข้าวที่มากิน กินข้าวน้ำกันได้อพี่น้อง
เอานี่เอา
กินไปแล้ว
อุ้ยคมพญาโก้ก่อน
ครับ กินเล่นข้าวเปียกก็มีอยู่ ก็สิกินข้าวซะก่อน คิดว่าอยากกินข้าวเปียกแล้วเฮ็ดเบิ่งว่าเฮ็ดข้าวเฮ็ดคือว่าแซ่บแต่เด้
น่ะ
<laughs>
กินแล้วกินปลา
อีบอีบเราลูกชายตารางพี่น้อง
คิดง่ายปลา เน้นข้าว
หืม เพิ่นปรุงเองเพิ่นก็เบิ่งได้อสิชิมของเพิ่นย่อมาดูของข่อยจ้ะ
เอาแม่ปลาขาวเอาลูกกันแดงเข้ม
มาให้แม่พี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
เรานอนตื่นอยู่
ป้าเราบ่ได้กินน้ำ แม่นอน อุ่นเฮ็ดเวียกอะ
ให้กินมะม่วงแผ่นมา อันเดียว
เริ่มถามมาอยู่
แต่ว่าพอ
เมื่อเวลาไปอยู่
แซ่บอยู่พี่น้อง เอาเลือดทำหมดแล้วบ่ลงตู้
เกลือมาหน่อยมาก่อน
หึ
เกลือก่อน เกลือมาก่อนแล้ว
แซ่บอยู่พี่น้อง
เบิ่งก่อน
เล็กน้อยเพราะว่าบ่ได้อัดคลิป
กำลังงานกินแซ่บๆอยู่บ่
ก็อนุญาตยับก่อนเล็กน้อย
หอมไม่ห่วยอยู่ดิ
ของเฮาหมดแล้วมันจะแซ่บ
แล้วนี้ได้ลูกแต่เลิกโอ้
แล้วหอมอีหยัง
ว่าที่นึ่งข้าว
หอมเจียวกระเทียมบ่
ข้าวหาข้าว
อันนี้ก็อยากเอียงๆไงจักหน่อย
บ่มีบ่ได้มาข้าว
กิน
บ่งมมันก็บ่ว่า
เส้นกระเปียกของลาวเฮ้ยเนาะ
เขาโทรบอกอยู่แล้ว
มันอยากอ่อนไง มันกองไฟ ลวกก็บ่ได้เฮิงดอกข้าวเดียวนะ
ลูกก็สิหากินข้าว
ยามมันอันนั้นยามมันอ่อนแห้ง
ปนกระบองตัวเดียวกระบองเขาแดงเนี่ยปนให้ฉันกิน
เนี่ยมันได้หยำแน่
จักเป็นแล้วบ่แซ่บ
กินแล้วไม่เข้า
ก็จงเมียนน้อยหนึ่งจงให้กินจำคำเดียว
เนาะ
ข้าวเช้าก็บ่ได้กิน
สิชื่ออยู่
ทางนี้กินข้าวเช้ายังอยากกินข้าวอยู่
คือบ่ไม่ของกิน อันปากนะ เพราะว่ากินข้าวบ่แซ่บเลย
พวกไข่มดแดง
อยากกินแนวอื่นไปกัน
กินอีหยังอีก
ไปกินแล้วพวกนี้ไปกันแล้ว
เออหวกน่ะบ่มีอึดกระดอก
มันเป็นข้าวเป็นแข็งไปแล้วค่ะเจ้าบ่ะ
อยู่บ่ช่องเลยเขาว่า
อยู่ไส
เห็นอยู่บ่
เขามาขายนะ
ปักช่องมีแต่เห็ดปวก
ไปพวกกบเขาเลี้ยงนะ
มันยังเห็นอยู่ในเห็ดปวกนะแต่มันบ่เห็นตามตา
เห็ดปวกกับเท่าไรเจ้าคนพี่น้องเท่าไรเจ้าคน
ออกเนาะทางเช้า
หามันแพงอ่ะเด้พี่น้อง เอามาแล้วยังเจ็บอยู่เนาะ
โอ้ยถ้ามาแห่งก็เป็นแต่ยังน้อยยังเจ็บปวดก่อนเนี่ยสิเฒ่า
ระวังอยู่
เอาแห้งก็เป็นบ่
ใช้โลกว่า
ตัวนั่นน่ะ
ยังน้อยมันสิเจ็บเป็นมันบ่อยากคอยเป็นยังไงยังไง มากินมันดู เดี๋ยวบ่คือแดงงามจำคอมค่ะ เป็นตาแซ่บแท้
พูดเรื่องพริกพี่น้อง
เอาแม่จืดแห้ง ต้องแม่ปรุงจืดแห้ง ต้องลูกกับแซ่บอยู่
อืม
มันลอยเข้ามา มันอยากข่าวคอ
อืม
ไม่เห็นหมกม่วงเลย
วางรุ่นมั้ยจ้ะ จะกินข้าวกับยังไปยอมนะ จะลงพายไปแล้ว ไม่กองวะ อืมมาแล้ว
เสียมนั่นว่ามาพังอันนั้นบ่จากลักนะบ่อยาก มันล่มลงจะพายนั่นดิ
ลมแห้ง
คงวิ่งเอาอย่างไม่ช็อต นั่นนั่นมึงว่ากล้วยขวบมันจะ ถือคนนั่นเลยมันจะมันช็อต มันต่ำแหงมันถ่วมหัวไป
เราก็เป็นยังใช้ดีๆเลย เช้าดีๆเนี่ย กินเช้าจิ๋วเช้ายังดอกมันมื่นวะนะ
เจียวก่อนกินเพอก่อนโอ้ยกินกระเปียกก่อนบัดนี้
ตั้งกล้องไก่นี่เด้อพี่น้องค่าตั้งกล้องฮักรู้ไหน
เจียวไปอันนั้นมันก็อยากขนาดว่ามันบ่ใกล้
พี่น้องว่าไทยเห็นคักเนาะ
ถ้าบ่ย่อมาใส่มันจะสิเห็นค่ะ
แต่บางทีเนี่ย
แซ่บบ่กินกับกะปิ
ใช่ปะ แต่กับวงไหม
พอเลยนะจำนี่กะ <laughs> แสบไปแสบมัน เฮิงแล้วบ่ได้กินเฮาก็สิกินเย็นแล้วที่แรก กินแต่ปีกายนี่
ว่ากินแต่ปีกายแล้วปะ ข้าวปุ้นต้องกินเรื่อยๆอยู่เนาะ
ข้าวปุ้นน่ะได้กินเลยอยู่จังว่า เลยบ่นั่นเลย แต่กี้ว่าสิซื้อมาเฮ็ดน้ำกิน กินได้เลยเดี๋ยวกินบนข้าวเปียกก็กินแต่ปีกายนี่เฮาก็สิมากินมื้อปีมื้อนี้แหละ
แต่อีบอเห็ดเอง เอาแม่
แซ่บอยู่ ก็กินได้
เอาเห็ดเองมาแล้ว เอาคนอื่นเห็นแล้วเป็นแล้วตีอยู่เลย
อันซื้อน้ำตลาดอันเขาเอาอัน
มันแล้วอ่ะ
ใส่อัน รถอันนั้นมาขายมันจนอ่อนแอแหละอยู่มันบ่ได้ยำก็บ่ได้มันเปื่อยหมด
ค่ะ
อันนี้มันยังได้ยำเนี่ยมันได้ หนุ่มแขวนะ
พอโยมนั้นฮ้อนรับนะ
มันบอกกินน้ำยำแล้ว
อืม บ่ค่อยมักมันนะ ก็ว่างลงนะ
มันก็นุ่มคักอยู่ได้เสียงมัน หรือว่าลวกบ่หึง พอดีกินอยู่เนาะพอดียำมันนะ
อืม แบบอยู่ได้เสียงเลย
พอดียำคุดๆพอดีกิน
จะไปกินน้ำบ่ ไปกินพญานี้เลย
มันจะเป็นเสียบ กินมันกิน
บ่ชวนชื่อมาจอกจอง
จ้ะ
ต้องกินแบบเนี้ยเพิ่นมากวนกิน
แต่มันจะเอาแล้วร้านเพิ่นนอนบ่ได้มากิน ก็ครับปีใหม่เนี่ย ขนาดที่เฮ็ดมื้อทง เครื่องทงก็กินบ่หมด คนละถ้วยก็อิ่มแล้ว
อืม
มันคือกินกระปุ่นนะ นี่เรากินน้ำอัน พวกมันห่อนนะแค่แน่ มันเย็นกับบ่เป็นตะกินนี่ เอาใจอันทงมาขายในตลาดน้อยเห็นบ่ แกงไปแกงมาจนบ่เจนก็จนบ่เห็น <laughs> เปื่อยหมด
แซ่บกับใครอยู่นะ
จักอีหยังอยู่ไส
เป็นมหาพันธุ์
น้ำนัวก็บ่มี แกงมะเขือ คันบักโกเห็ดมันก็สิจำแดงจำนั่นเห็ดครึ่งๆอยู่ มักกินเผ็ด ยำนี้ก็พอดีกินเลย
ไปมากินตอนเย็นๆนะบ่แซ่บ มากินตอนร้อนๆนะ มีเงินจะไปรถนะ ใครจะบ่มี ใครก็อยากไปหลายแล้ววะ มันบ่มี
เพิ่นนอนดักอยู่ได้ตอนกลางมือ
หืม
นอนดักอยู่ได้ตอนกลางมือบ่ได้ป่ะ ไปจอบช่องเบิ่งกันมา
มันเผ็ดเย็นได้แต่หอม
อาหารน่ะมันเย็นบอกเขาจังว่า
เขาลงพายเป็นฮอด
ตัวเดียวก็กินบ่หมดแต่ละกัน น้ำนุ่มนุ่มแก้วนี่ตุ้ยนะ
ไปมาอีก
เชื่อเขาถึงเลย อันนั้น เกี่ยวใส่บักพริกอันนี้ปัดหอมเป็นบักพริกเนาะ แต่กี้นั่นยังว่าตำแต่บักพริกเลยใส่ของกุ้งเนาะ มันเจียวมันมัน
ใช่คือเขาขายไงบอก ก็อยู่กันหน่อยนะมีแบบ
อยู่ใส่ปัดโศกนี่
แล้วเมื่อใช้จ้ะเพื่อนไผ มันหน่อย
เรียกว่ายังไง
ได้เกี่ยวกันไปจ้ะ พอแล้ว
อิ่มเลยเด้อพี่เนาะสวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชม อิ่มเลยกินข้าวเปียกกันได้ มันอยากกินเลยเฮ็ดกินยังวะ
เอางอมกินนั่น
ขอบใจหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม
กินบ่เบิดน่ะเพิ่นน่ะ พอแล้ว
ป้าเราคือบ่กิน
บ่อยาก แม่เรากินแล้วอย่าไปกวนแล้วเรานอนค่ะ
อืม บ่อิ่มแล้ว
จากเรากินนี่ยังมาแล้วเราอิ่ม
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องขอบใจพี่น้องก็สู่ทุกคนที่เขามารับชมไปแล้วพี่น้อง สำบายดีอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย